ครับ สวัสดีครับ ผมกันสิทธาพัฒน์ครับ จากบริษัท MYBAND สำหรับในโครงการ TED Fund นะครับ MYBAND ก็มีโอกาสได้รับทุนในโครงการ TED Fund เราก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับสำหรับการจ้างศิลปินไปแสดงอย่างถูกลิขสิทธิ์ในรูปแบบลักษณะแพลตฟอร์มครับผม ตัวบริการแพลตฟอร์มของ MYBAND เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถเข้ามาค้นหาศิลปินได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อยวงนะครับ ก็คือมีทั้งศิลปินอิสระเอง ศิลปินสังกัดค่าย ครอบคลุมหลากหลายแนวเพลงนะครับ ตัวแพลตฟอร์มเราเองเนี่ยก็เข้ามาช่วยให้ผู้ว่าจ้างนะครับ สามารถค้นหาศิลปินได้สะดวกรวดเร็ว สามารถเช็คราคา เช็คตารางงานได้ แล้วก็มีโปรไฟล์ประกอบในเว็บไซต์ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น รวมถึงมี playlist ที่หลากหลายนะครับทำให้ผู้จัดงานอย่างเช่นร้านอาหารเนี่ยเวลาเขาอยากจะเอาศิลปินไปส่งเสริมการขาย ก็ต้องหาศิลปินที่มีชื่อเสียง คราวนี้การที่จะหาศิลปินที่มีชื่อเสียงเนี่ยการที่จะดูแค่เอ๊ะในทีวี หรือว่าในสื่อต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับกลุ่ม target ร้านนะครับ คราวนี้การเข้ามาในแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็มีการจัดแคตตาล็อก playlist ต่างๆทำให้สะดวกรวดเร็วให้กับพวก organizer และผู้จัดงานต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็จุดเด่นของตัวแพลตฟอร์ม MYBAND เองเนี่ยก็ทำให้ตัวศิลปินนะครับที่อยู่ในแพลตฟอร์มสามารถเล่นเพลงข้ามค่ายได้อย่างอิสระ แล้วทุกการจ้างงานผ่าน MYBAND เองตัวนักแต่งเพลงที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ก็ได้รับรายได้ทุกการจ้างงานอีกด้วยผ่านตัวระบบแพลตฟอร์มของ MYBAND เอง ตัว pain point ของ MYBAND นะครับก็คือเริ่มจากแนวคิดจากตัวผมก่อนนะครับตอนแรกผมเองก็มองในฐานะตัวผู้จัดงานก่อน คือก่อนหน้านี้ผมก็ทำเป็น organizer มาด้วยนะครับเรียนสายดนตรีมาเป็นนักดนตรีเล่นดนตรีกลางคืนรวมถึงทำเพลงเอง คราวนี้ผมก็เลยจะมีประสบการณ์ทั้งในฐานะผู้ว่าจ้างรวมถึงศิลปินเอง แล้วก็ฐานะผู้แต่งเพลงเองคราวนี้ผมก็เริ่มจะเห็น pain point ของ สาม ฝั่งเนี้ยว่าอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือฝั่งของผู้ว่าจ้างเนี่ยปัญหาของเขาคือเรื่องของราคาอย่างแรกเลย การจะจัดงานทีนึงเราได้ budget มาเราก็ต้องมาคิดแล้วว่าเอ๊ะศิลปินแบบไหนที่มันอยู่ใน budget ของเรา ศิลปินแบบไหนเหมาะกับ target ของกลุ่มลูกค้าของเรา กว่าเราจะติดต่อ contact กว่าจะหาเช็คราคาได้ค่อนข้างใช้เวลานาน อันนี้ในส่วนของตัวฝั่งศิลปินเองปัญหาคืออะไร ปัญหาของศิลปินอิสระคือการเข้าถึงผู้ว่าจ้างงาน เขาไม่ได้มีงบการทำ marketing การทำโฆษณาต่างๆ การจะไปเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ค่อนข้างยาก ในส่วนของศิลปินค่ายเอง อุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่เขาเจอเองจะเป็นลักษณะการจ้างงาน แล้วมีการเรื่องของตัว target ลูกค้าที่เข้ามาจ้างเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับศิลปินที่เขาเลือกไป คราวนี้ทำให้ศิลปินเนี่ยเวลาไปแสดงก็มีความอึดอัดรู้สึกลำบากนะครับรวมถึงเรื่องของเพลงที่เขาใช้แสดงเนี่ยก็ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลง เวลาจะไปร้องเพลงค่ายนั้นค่ายนี้ก็มีข้อจำกัดต่างๆทำให้ผู้ฟังที่เวลามาดูการแสดงเนี่ยก็ได้รับการแสดงแบบเดิมๆรูปแบบเดิมใช่ไหมครับไม่มีความหลากหลายคราวนี้ในส่วนของฝั่งตัวนักแต่งเพลงเองเนี่ยปัญหาหลักของเขาเลยอ่ะคือโดนการโดนละเมิดเช่นยกตัวอย่างว่าเรามีการจ้างศิลปินไปเล่นงานเลี้ยงงานแต่งเสร็จแล้ววงดนตรีเล่นเสร็จคำถามคือเพลงที่ถูกเอาไปเล่นน่ะเขาได้เงินไหมไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่านักแต่งเพลงไม่รู้ว่าเพลงนั้นน่ะถูกเล่นที่ไหนเมื่อไหร่อันนี้คือ pain point ครับที่ MYBAND เราเข้ามาจัดการให้ จุดเด่นของ MYBAND เองอย่างแรกเลยนะครับก็เราเน้นเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงก็คือเราครอบคลุมตัวลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยให้กับศิลปินผู้ว่าจ้างในกว่า สิบ ล้านเพลงเลยทั้งเพลงไทยเพลงสากลนะครับแล้วก็จุดเด่นอย่างที่สองก็เรื่องของคอนเทนต์ตัว MYBAND เองเราก็มีคอนเทนต์คอนเทนต์ก็คือตัวศิลปินนะครับที่อยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยมากที่สุดในประเทศนะครับก็มีมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยวงก็ทำให้ผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาสามารถกำหนดราคาการจ้างงานตั้งแต่ราคาแค่หลักพันนะครับไปจนถึงราคาหลักแสนสามารถควบคุมหรือจัดหาศิลปินได้ง่ายขึ้นนะครับกลุ่มเป้าหมายของ MYBAND เนี่ยครับก็คือต้องย้อนกลับไปก่อนตอนที่ MYBAND เริ่ม MYBAND เราเริ่มจากเป็นลักษณะงานเลี้ยงภายในเล็กๆก่อนเป็นพวกงาน private party งานวันเกิดงานแต่งงานงานเลี้ยงคราวนี้พอเราทำไปได้ประมาณสักสองปีครับตัว MYBAND เองก็เริ่มมีฐานลูกค้ามากขึ้นความต้องการที่หลากหลายมากขึ้นใช่ไหมครับจนปัจจุบันเนี่ยเราก็ขยายกลุ่มเป้าหมายของ MYBAND เพิ่มขึ้นนะครับนอกจากที่เราทำพวกลักษณะงานปิดที่เป็นภายในเนี่ยตอนนี้ก็เป็นงานที่เป็นลักษณะงานอีเวนต์เยอะขึ้นรวมถึงงานคอนเสิร์ตอันนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่ MYBAND ทำเพิ่มปัจจุบันก็เป็นพวกผับบาร์ร้านอาหารต่างๆครับโมเดลของ MYBAND เองเนี่ยลักษณะรูปแบบก็คือทุกการจ้างงานศิลปินจะมีการเลือก song list จากระบบไปใช้งานคราวนี้ song list ของเราที่เลือกเนี่ยมันก็จะมีการส่งไปให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์ผ่านตัวระบบแพลตฟอร์มที่เราพัฒนาขึ้นหลังจากการจบงานเนี่ยก็จะมีการเคลียร์ค่าลิขสิทธิ์ตัวนี้ไปให้กับตัวเจ้าของสิทธิ์เป็นงานต่องานนะครับธุรกิจตรงนี้ก็เข้ามาช่วยตอบโจทย์ตัว MYBAND เองเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหมครับคราวนี้เราก็เป็นตัวกลางพอเป็นตัวกลางเนี่ยตัว business model เราก็คือเป็นค่าคอมมิชชั่นจากฝั่งศิลปินก็คือเราไม่ได้มีการชาร์จค่าบริการเพิ่มนะครับจากการจองต่อหนึ่ง transaction จะเก็บเป็นค่าบริการจากศิลปินที่เราเป็นการจัดหางานให้ต่องานฉะนั้นสิ่งที่ user ได้เนี่ยก็คือได้ราคาเทียบเท่านะครับหรืออาจจะมีราคาช่วงที่เราจัดโปรโมชั่นในราคาที่ถูกลงด้วย เป้าหมายที่เราวางไว้ต่อจากนี้นะครับก็คือเดิมเนี่ยเราทำแค่จองวงดนตรีแสดงสดคราวนี้เราก็จะทำเป็นครบวงจรมากขึ้นเกี่ยวกับเสียงเพลงและการแสดงสดก็คือหมายความว่าทำตั้งแต่เรื่องของการจองใบอนุญาตลิขสิทธิ์เพลงสิทธิ์ในการทำซ้ำสิทธิ์ในการเผยแพร่เช่นคุณเป็นผู้จัดงานหรือคุณเป็นกลุ่มลูกค้าที่ทำพวกงานโฆษณาสินค้าเนี่ยเวลาการใช้เพลงประกอบ sound ประกอบต่างๆใช่ไหมครับรายการทีวีภาพยนตร์หนังเนี่ยนอกจากการเราซื้อ Sound Library ปกติเราซื้อ Sound Library ของต่างประเทศใช่ไหมครับคราวนี้จะซื้อลิขสิทธิ์เพลงของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างยากตัว MYBAND เองเราจะขายใบอนุญาตเช่นว่าเราอยากได้ศิลปินท่านนี้มาใช้ประกอบก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อใบอนุญาตได้ในเว็บได้เลยทั้งสิทธิ์ทำซ้ำสิทธิ์เผยแพร่พวกการแสดงสดต่างๆนะครับเช่นคุณจัดงานคอนเสิร์ตมีงานขายตั๋วงานขายบัตรคราวนี้การเคลียร์ลิขสิทธิ์มันมีขั้นตอนซับซ้อนวุ่นวายนะครับเราจะเข้าไปทำตัวแพลตฟอร์มเนี้ยให้มันง่ายสามารถเข้ามาจองได้เพียงแค่สามคลิกนะครับก็ได้ใบอนุญาตไปใช้ได้ง่ายๆแล้วครับบางทีมันต้องมีการซื้อใบอนุญาตซื้อลายเส้นเพลงนะครับเพื่อเอาไปใช้ด้วยไม่งั้นมันจะติดเรื่องของตัวลิขสิทธิ์เองจากทาง YouTube ก็ตามอันนี้ถ้าซื้อผ่าน MYBAND เนี่ยเราช่วยอะไรก็คือหมายความว่าใบอนุญาตที่มีการซื้อผ่าน MYBAND ไปเนี่ยจะหมดปัญหาเรื่องการบล็อกคลิปจาก YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วนอกจากนี้ตัว MYBAND เองเนี่ยโมเดลที่เราทำเพิ่มก็คือตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับจัดงานคืออะไรบ้างเช่นเครื่องเสียงเวที ไฟ รวมถึงชุดไลฟ์สดสำหรับการจัดงานอีเวนต์ออนไลน์ครับ อันนี้ก็เป็นบริการที่ MYBAND เราเข้ามาทำเสริมนะครับ ของ MYBAND เองเราก็มองถึงตัว partner นะครับ ทั้งตัวของ Creator เองที่ผู้สร้างคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ที่จะมาเป็น partner กับทางของตัว MYBAND เองครับ MYBAND ก็อยากจะได้ผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าผู้ที่มีความสนใจธุรกิจเกี่ยวกับเพลงนะครับ ก็คือเข้ามาสามารถติดต่อเราร่วมกันเป็น partner นะครับสำหรับ MYBAND เราเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการการจ้างศิลปินไปแสดงอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ เข้ามาเป็น partner กับเราหรือมาเป็นใช้บริการ MYBAND ได้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มายแบนด์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ครับ หรือว่า add ไลน์มาคุยกับทางทีมเราก็ได้นะครับ เป็น at sign แล้วก็ MYBAND ครับผม